นายสุดใจอ่อนบัวขาวอยู่บ้านห้วยแก้งหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ ซึ่ง ได้รวมตัวและก่อตั้งกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชื่อกลุ่มเกษตรผสมผสานตำบลห้วยแก้งและก็ ไปสังกัด ขึ้นกับกลุ่ม ของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูด้วยโดยใช้ชื่ออันเดียวกันครับโดยที่ตัวกับผมเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วก็ รวบรวมสมาชิกได้ห้าสิบกว่าคนขึ้นไปครับ ซึ่ง ทั้งสองกลุ่มนี้ใช้สถานที่ของตัวกับผมเป็นที่ตั้งกลุ่มครับ คือเหตุผลที่ผมจัดตั้งกลุ่มเป็นเกษตรผสมผสานหรือเกษตรอินทรีย์นี้ครับเพราะว่าการกระทำเกษตรอินทรีย์มันดีมีผลดีต่อสุขภาพเพราะว่ามันไม่มีสิ่ง ที่มีโทษเข้าร่างกายมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้าสู่ร่างกายครับณปัจจุบันนี้ โลกกำลังวิวัฒนาการด้านเข้ามาหาเกษตร พื้นบ้านเกษตรแบบสมัยดั้งเดิมเป็นเกษตรอินทรีย์ล้วนๆไม่มีเคมีไม่มีอะไรมาเจือปนครับและก็ปฏิบัติได้ผลจริงผมเลยลงมือทำแล้วก็รวม กลุ่มกันขึ้นปฏิบัติภายในกลุ่มแล้ว ยกตัวอย่างเดี๋ยวปีนี้ก็ได้ ไถกบต่อฟางโดยใช้ปุ๋ยพืชสดเข้ามาเป็นปุ๋ย บำรุงข้าวครับ สินค้าการเกษตรของทางกลุ่มของเราณขณะนี้คือเราทำการเกษตรผสมผสาน เราเน้นพืชที่ มีผลตอบแทนเยอะ สมมุติว่าพืชระยะยาวหน่อยครับระยะสั้นนี่เราก็มีปลูก เฉพาะพอกินพอเพียงอย่างพริกมะเขือนี่คือ มันเป็นพืชที่อายุสั้นแต่พืชระยะ กลางๆหน่อยอย่างเช่นบวบอย่างนี้ครับถ้าทำโครงสร้างดีๆก็แนะนำกลุ่มทำโครงสร้างดีเพราะว่าระยะของอายุของมันเป็นปีเก็บขายได้ ค่อนข้างจะราคาดีด้วยครับสองแล้วก็หญ้า หญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์นี่แหละครับนี่เพราะว่าหญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์ขายเฉพาะหน้าแล้งก็ ทำเงินครึ่งแสนแล้วครับนี่เฉพาะแปลงของผมนี่แปลงของประธานก็เลยให้กลุ่มเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ไปเริ่มปฏิบัติได้เดี๋ยวนี้กลุ่มก็เลยคอยตามแล้วครับเพราะว่าหญ้านี่ ดีกว่าทำนาตั้งหลายเท่าครับครับ เริ่ม ประมาณปีนี้เป็นปีที่ห้าค่าตัวผมตัวเป็นประธานแล้วก็ ไอ้ลูกกลุ่มก็เริ่มปฏิบัติตามเพราะว่า มันเริ่มมีผลตอบแทนแล้วก็มองเห็นกำไร ชัดเจนแล้วครับ สมาชิกแรกเริ่มนี่ตั้งกลุ่มมีเกือบยี่สิบคน ทีนี้เขาก็ เริ่มเห็นผลตอบแทนหรือเห็นมองเห็นว่า เกษตรผสมผสานนี่เป็นสิ่งที่ดี ไม่ต้องเน้นเฉพาะทำนาต้อง สับเปลี่ยนด้วยตามฤดูกาลเออยกตัวอย่างนะครับ อย่างปลูก ผักชีลาวกับผักชีไทยนี่ ปลูกหน้าแล้งนี่ราคานิดเดียวปลูกหน้าแล้งเพราะว่า จำนวน พืชหน้าแล้งนี่ของพี่น้องเกษตรกรมา ออกมาเยอะ ทีนี้ เราหาวิธีให้ลูก กลุ่ม มา ทำเกษตรอยู่กับเราก็ได้เพราะว่าเรามี มีที่มุงไม่ให้ฝนตกใส่ผ้า ยางแล้วก็ ปลูกเฉพาะหน้าฝน ทำขายนิดเดียวก็มีกำไรเยอะครับเพราะว่า ราคาดี ปัจจุบันเฉพาะของผมนี่สิบไร่แล้วก็ เฉพาะสิบไร่แล้วก็จำนวนสมาชิกเดี๋ยวนี้มีห้าสิบเจ็ดคนที่ชัดเจนเข้าตั้งกลุ่มจดแจ้งจัดตั้งเป็น กิจลักษณะครับผมรวมเนื้อที่ของสมาชิก เอ่ออย่างต่ำๆนี่คนละหนึ่งไร่ครับเพราะว่าทำมาทำเกษตรผสานผสมผสานเพราะว่า เราค่อยๆเปลี่ยนความคิดแล้วก็เริ่มปรับปรุงให้เกษตรกร ที่เป็นสมาชิกอย่าเพิ่งเริ่มมากทำทีตารางเมตรสองตารางเมตรห้าตารางเมตรถ้าเห็นผลค่อยทำเป็นไร่เดี๋ยวนี้ ส่วนมากจะได้คนละหนึ่งไร่ครับ ณขณะนี้จุดเด่น ในตัวความคิดของผมนะจุดเด่นใน ภาพรวมที่ว่าทางกลุ่มเขาทำเหมือนผมได้ ตัวของผมเป็นประธานนี่ผมเน้น อยู่ตรงนี้คือเน้นสัตว์เพราะว่ามันผลตอบแทนสูงกว่าพืช สัตว์ยกตัวอย่างของผมมีหมูเป็นหลักเออสองมีวัว สามมีปลาอยู่ในน้ำนี่ที่มองเห็นนี่ เป็นบ่อใหญ่แล้วก็ปล่อยปลาเยอะแล้วก็ ทำอาหารปลาธรรมชาตินี่คือตัวของผมส่วนลูกกลุ่มเขาเน้นพืชผมก็เลยเน้น แนะนำให้เขาปลูกหญ้าก่อนหญ้านี่ขายหน้าแล้งไร่เดียวก็ได้ถึงหมื่นแล้วครับลงทุนครั้งเดียว แล้วก็รอรดน้ำแล้วก็รอโทรศัพท์ ขายหญ้าฮะเพราะว่าเป็นมันเป็น ขายหน้าแล้งนี่ ที่ขายเยอะ คือการจำหน่ายของเรานะเราวางแผนสมมุติว่ามีเรามีที่นา อย่างที่ ตัวผมเป็นประธานการวางแผนมันไม่ยากหรอกครับถ้าสมมุติว่าปลูกผักชีลาวชีไทยนี่เราปลูก ทำยังไงถึงจะปลูกหน้าฝนได้ขายยะง่ายเพราะว่ามันมีคิวยาวแต่ถ้าเราปลูกหน้าแล้ง เราต้องไปแข่งเขาปลูก แข่งขันในการขายแต่ว่าที่รองรับกลุ่มของเรา มันไม่พอจำหน่ายหรอกครับเพราะว่า คนส่วนมากกัน ไม่ค่อยปลูกกันแถวนี้เพราะว่า พื้นที่มันไม่เหมาะฉะนั้นกลุ่มเราก็เลยกระตือรือร้นในการจะผลิตอย่างมะนาวอย่างนี้ณขณะที่ทำรายการนี้ราคาดีขายเป็นกิโลเกิดมาเพิ่งเคยเห็นว่ามะนาวชั่งเป็นกิโลครับเดี๋ยวนี้โลละร้อยเลย คือความรู้สึกของผมในตัวเป็นประธานของกลุ่มนี้นะฮะมีความรู้สึก หน้ามือเป็นหลังมือเลย หนึ่งที่มองเห็นว่าสุขภาพป่วยอะไรก็ไม่มี โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มาเบือนสองอย่างยกตัวอย่างที่อยู่ในภาพนี่มีต้นกล้วยต้นอะไรนี่นี่กล้วยบริสุทธิ์ เรากินเข้าไปแล้วก็ โปรตีนครบสารเคมีไม่มีในซอกแซก คือเรามองเห็นในสิ่งที่เราจะเอาเข้าร่างกายเนี่ยเรามองเห็นอย่างในบ่อปลาเนี่ย ปลาเราทุกตัวเรา เรารู้ว่ามันกินอะไร เราก็บริโภคมันต่อเราก็ปลอดภัย อย่างหมูเรายกตัวอย่างหมูเราสมมุติว่าเราขายเราก็นำ นำไปซื้อที่โรงเชือดเขานี่เวลาเขา ขายหมูของเราเราก็จะ รู้ว่าสิ่งที่เราบริโภค ในสิ่งที่เราลงมือทำเองเราคิดว่าปลอดภัยที่สุดไม่ใช่คิดเลยสิ้นปีมาเราไปตรวจผลเลือดว่ามีสารเคมีในร่างกายไหม โอเคครับ สุขภาพดีปลอดภัยครับผม คือ ถ้ามีเกษตรกรหรือพี่น้องท่านใดสนใจในการ จะซื้อจะหาในกลุ่มเกษตรอินทรีย์ของเราในเกษตรผสมผสานนะ ช่องทางของเราเดี๋ยวนี้ เอ่อเราใช้เบอร์โทรศัพท์ อย่างเดียวครับเพราะว่าระบบอื่นเราไม่พร้อมเพราะว่าตอนนี้เราเป็นการ เตรียมเตรียมเข้าสู่ระบบกลุ่มใหญ่เพราะว่ากลุ่มใหญ่เพิ่ง ผสมผสานมาได้ปีที่แล้วนี่ครับ แต่ว่าณขณะนี้สินค้าเรา อยู่ข้างๆนี่ ก็บริโภคนั่นแต่แต่ถ้ายกตัวอย่างตรงตัวประธานของผมนะอย่างอยากได้หมูหมูขุนอย่างนี้ก็โทรมาได้ครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง แปด คุณพ่อสุดใจอ่อนบัวขาวครับ